ได้ข้าวไว้ข้าวไอ้งัวมาขาอยู่นี่
ตี
<laughs> ตายแล
งัวขายอาจารย์เอางัวหน่อยมาขายอีกแล้ว
้ว ได้อยู่ไสนี่
อยู่บ่อน้ำเสียอาจารย์
โอ
ทั้งนี้เราทั้งหมดน้ำไปบ่ได้เด้ทั้งหนาด้าน
้ ไม้บ่อน้ำเสีย
เออ ทั้งหนาด้านนั้นอันนี้หลายเด้แหน่หลายเลยมองทั้งใหม่
ติดเบ็ดหลังใดนี่
หลังไงเหรอหลังไงหลังใหม่เหรอ ปล่อยหนาหลอกแล่นสุดเหยียบมันสุดหลอกวะ
เจ้ ไอเอ็นนะฮะ
เอ็นหาซิมแล้ว
โอ้
เอ็นเบอร์หาซิมแล้ว ได้ปลาเข่าหาตัว
ปลาในใหญ่ ใหญ่อีหลีว่ะ
ได้ปลาเข่าหาตัวนะปลาเข่า
8-9 โลบ่ละตัวนี้
เออคุณอาจารย์ประมาณนี้
หลายกว่านั้นประมาณ
หลายกว่านั้นบ่
15 โล
อืม
บ่ถึง15ดอก เพราะว่าผมเคยได้ตัวหนึงใหญ่
อืม
14 โลใหญ่กว่านี้หลายอยู่ ใหญ่กว่านี้หลาย ตัวนี้ประมาณ
ประมาณ
8 โลถึง9 โลไป
10 โลหรือวะ
เต็มที่10 โลเนาะ
นี่วะ ไล่เหรอ ใส่กระดูก
ข้างใน การหาอยากหากิน
หายังไงโพด
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right.
ปากว่า
Chasing stars and holding you.
แต่ออกบ้านดิ
I can't see the end, but we'll see it through.
ต่อไปลำมันเลยเว้นบ่นี่
แต่ออกบ้าน
เฮาบ่ได้ไปเด้อเฮาว่าง บ่ได้วางมือว่าเฮาพักซะก่อน
งาน
เบิ่งแต่หนัง แล้วแต่เนื้อก่อนแม่นบ่ ช่วงหนังท้องช่วงดูกช่วงหยังจั่งอันนี้แม่นบ่
แพง
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.
หนังกับเนื้อออกก่อนเอ้ย
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
ลายเนี่ยแดงดีว่ะ
แดงเนื้องามอยู่ แต่มันลาบก็แซ่บอยู่ สู้ คือว่าอาจารย์ โอ้เนื้อ ได้ปลาขาวมาอีกตัว
ห้า
เอาแจกพี่แจกน้องติ
เดี๋ยวให้น้องมาแล้ว
มีคนเอาอยู่แม่นบ่
ให้ภาพ
สว เสื้อใบอันใดเอาให้เราบ่ล่ะ
เอาให้แล้วมัน เห็นไหมตัวหนึ่ง
เบิ่งเนื้อเบิ่งเนื้อมันเนี่ยโอ้ยมันเนื้อหมู มันเนื้องัว เนี่ยโอ้ยงามครับคุณน่ะ
นี่คือ เดี๋ยว เป็นบ่ไข่บ่
เบิ่งท้องดูไข่บ่ หัวนี่เป็นหนึ่งแม่นบ่
มันเลือกจานผมตัวเด้อ